นะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆ เราก็สามารถลอยได้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ค่ะ สวยงามข้างๆมัน ข้างๆข้างๆข้างๆนี่ค่ะเราก็เอา นี่นะคะ เอามะเฟืองนะจ๊ะมาทำเป็นชั้นเป็นชั้นอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ สวยงามนะจ๊ะเพื่อนๆเป็นลายนะคะ มีแค่นี้นะคะ อันนี้คือตั้งเฉยๆนะจ๊ะนี่นะจ๊ะเพื่อนๆ นี่สวยงามตามท้องเรื่อง ไปลอยได้แล้วนะจ๊ะกระทงมะเฟือง สวัสดีจ้านะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำกระทง มะเฟืองนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ค่ะเรามะเฟืองนะจ๊ะเราก็มาฝานบางๆนะจ๊ะเพื่อนๆ ฝานมะเฟืองนะคะ เราจะเอาสองสีนะจ๊ะ แบบสุกกับไม่สุกจ้ะเราจะมาลองทำดูนะจ๊ะที่บ้านเราไม่ได้ซื้อนะจ๊ะมะเฟือง ที่บ้านเรามีมะเฟืองนะจ๊ะ กระทงมะเฟือง นี่นะจ๊ะเพื่อนๆเราก็หั่นมะเฟืองเป็นแว่นๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเพราะเขามีรอยหยักของเขาอยู่แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเขาก็ต้องสวย เราไม่เคยทำเหมือนกันนะคะ ครั้งแรกนะจ๊ะ เราจะมาทำกระทงมะเฟืองนะจ๊ะ นี่ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆกระทงมะเฟืองเราจะมีสองสีนะจ๊ะ สีเหลืองกับสีเขียวนะจ๊ะเพื่อนๆนี่นะจ๊ะ ของมะเฟืองนะจ๊ะเพื่อนๆเราจะมาดูว่าเราจะทำสำเร็จไหม เราจะจับวางยังไงให้มันได้ช่อนะจ๊ะนี่นะจ๊ะเพื่อนๆ เราก็จะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆอย่างนี้นะจ๊ะลองดูนะจ๊ะนี่นะจ๊ะเอาไม้กัดเพื่อนๆเห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวจับมุมให้เพื่อนๆเห็นก่อน นี่นะจ๊ะเพื่อนๆเราก็จับวางแล้วก็ใส่มะเฟืองอย่างนี้ลงไปนะจ๊ะ จะจับวาง มะเฟืองเราไม่ได้ซื้อนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆเราจะลองดูนะจ๊ะ เดี๋ยวก็เข้าไป นี่นะจ๊ะเพื่อนๆ เราจะทำกระทงมะเฟือง ลองดูนะจ๊ะเพื่อนๆว่าจะสวยไหม เขาจะออกมาเป็นจะได้ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆเราก็จะจับวางเขาไปเรื่อยๆ นี่นะจ๊ะ จนว่าว่าเขาจะโอเคไหม ครั้งแรกในการทำมารุ้นด้วยกันด้วยกันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ เราก็ไม่เคยทำกระทงมะเฟืองเหมือนกันเพิ่งคิดออกว่ามีมะเฟืองที่บ้านมีมะเฟือง แล้วก็จับมุมเข้าไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆไม่กัดกัดไปเรื่อยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ เราจะรอดูว่าเขาออกมาแล้วเขาจะสวยงามไหม มะเฟืองเราไม่ได้ซื้อนะจ๊ะเพื่อนๆ มะเฟืองที่บ้านเรานะจ๊ะนี่เราจะทำอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆเราจะดูว่าเราจะมันจะได้กี่แถวนะจ๊ะ แล้วก็หามุมเขาให้สวยๆนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะ เราก็จับมุมเราจะจับมุมเขาไปเรื่อยๆ หามุมเขานะจ๊ะ เพราะว่ามะเฟืองมันไม่ค่อยนั่นนะจ๊ะลายเขานะคะ ก็ลองจับมุมเขาไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆกระทงแบบธรรมชาติล้วนๆนะจ๊ะเพื่อนๆ กระทงมะเฟืองนะจ๊ะเพื่อนๆ เราจะดูว่าเราจะทำเป็นยังไง นี่นะคะเพื่อนๆ เราก็จะ หมุนเข้าไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆ กระทงมะเฟืองนะจ๊ะ มารุ้นช่วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆว่าเขาจะสวยไหม นี่เอาไม้กัดๆลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆ อย่างนี้นะคะ ได้ไหมเพื่อนๆว่าเขาจะเป็นยังไง เพื่อนๆเห็นไหมได้ไหม นี่นะจ๊ะเพื่อนๆ นี่นะคะ กระทงมะเฟือง นี่นะคะเพื่อนๆนี่คือก็คือ นั่นเสร็จแล้วนะจ๊ะ เสร็จหนึ่งรอบนะจ๊ะเราจะมาดูว่าเราจะได้กี่รอบเราจะทำรอบที่สองนะจ๊ะ ที่สองเราก็ต้องทำสับวางสับวางอย่างนี้ สับวางยังไงอย่างนี้ เดี๋ยวนะจ๊ะ เราต้องเอานี่เขาลงอีก เราจะเอาอะไรที่เขาจะเอาตัวนี้เขาลงนะจ๊ะ เพราะเราทำมาหลายอันแล้ว นี่นะคะเพื่อนๆเอาปลายดินสอเอาปลายอะไรก็ได้นะคะ ตัวนี้เขาลงหน่อยนึง มันสูงไปอันนี้เราก็จะลองดูก่อนว่ามันได้ไหมถ้ามันได้มันโอเคเราก็จะเอานี่ลงนะจ๊ะ มัน ปลายนี่นะจ๊ะเพื่อนๆเห็นไหม เราก็จะมารอบที่สองนะคะเพื่อนๆนี่ โอเคไหมล่ะ รอบที่สอง ก็ต้องเริ่มจากตรงนี้เนาะ นะก็ทำไปเลยเหมือนเดิมนะจ๊ะเพื่อนๆวนไปเหมือนเดิม เราจะมาดูว่าพอเสร็จแล้วเขาจะสวยไหม วนไปเหมือนเดิมนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วมาสับฟางนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆเพื่อนๆว่าเขาจะสวยไหม ก็น่าจะสวยอยู่นะ กระทงมะเฟืองนะจ๊ะเพื่อนๆธรรมชาติ บ้านเราเลย มะเฟืองเราเอามาจากต้นนะจ๊ะเพื่อนๆไม่ได้ซื้อไม่ได้หานะจ๊ะ เราก็หาจับมุมเอา นี่นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆว่าเขาออกมาแล้วเขาจะสวยไหม นี่นะคะ กระทงมะเฟือง นี่นะคะเพื่อนๆ นี่รอบที่สองแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ รอบที่สอง รอบที่สองนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆสองรอบแล้วนะจ๊ะ สวยไหมอ่ะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆเราจะเอาสีเขียวนะจ๊ะ อันสุดท้ายเราจะเอาสีเขียวลงนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็สับวางเหมือนเดิมนะจ๊ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหม นี่กระทงมะเฟืองแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆกระทงมะเฟืองเราเสร็จแล้วนะคะนี่เหลือดอกสุดท้ายนะจ๊ะเราก็เอานี่ลงไปเลยแบบนี้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆจบเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะเป็นดอกแล้วเราก็เอาเอาเอามีดกรีดเนี่ยค่ะเป็นแผ่นอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่ เพื่อนเห็นไหม เราก็เอาลงไปอย่างนี้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆคือจบเลยนะจ๊ะไม่ต้องไม่ต้องประดับอะไรแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆใส่ธูปใส่เทียนคือจบเลยนะคะนี่ค่ะ สวยไหมคะ <laughs> บอกไม่มีใครบอกนะจ๊ะเพื่อนๆพูดเองสวยเองนะจ๊ะนี่นะจ๊ะเพื่อนๆสวยงามแล้วนะจ๊ะนี่ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆจบแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเราก็เอาธูปเอาเทียนมา เสียบแล้วก็คือลอยได้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆ แบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่คือธูปเทียนนะจ๊ะเราก็เอาธูป นี่นะจ๊ะเพื่อนๆธูปเทียนอย่างนี้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆก็คือจบแล้วนะจ๊ะนี่ค่ะ คือสวยแล้วนะคะไม่ต้องใส่ดอกไม้แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจบเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ